สวัสดีครับพบกับผมมาเรียนเดินทางคลิปนี้ผมจะมาสอน การขับรถเกียร์ธรรมดา ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับอันนี้ในแบบฉบับของผมเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันต้องดูอะไรบ้างตั้งแต่เริ่มนะครับว่าต้องทำอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สำหรับรถเกียร์ธรรมดานะครับแป้นเกียร์จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คล้ายๆกันทุกค่ายครับแต่มันจะมีสิ่งที่แตกต่างกันก็คือว่าบางคันมี6เกียร์บางคันมี5เกียร์นะครับและคันที่มี6เกียร์บางคันนี่เกียร์ถอยอยู่ฝั่งซ้ายบางคันเกียร์ถอยอยู่ฝั่งขวานะครับคันที่เห็นอยู่นี้เป็น5เกียร์นะครับก็1 2 3 4 5แล้วก็เกียร์ถอยครับอันนี้คือรุ่น ดั้งเดิม standard สำหรับรถ5เกียร์ก็จะเป็นประมาณนี้ ทุกยี่ห้อทุกรุ่นเลยนะครับและสิ่งหนึ่งก็คือสำหรับเกียร์ธรรมดามันจะมีสิ่งนี้เพิ่มมาครับ สิ่งที่เพิ่มมาจากเกียร์ออโต้นะครับนั่นก็คือ แป้นคลัตช์นะครับก็คือแป้นนี้นี่เองนะครับตัวนี้เนี่ยเพิ่มมาจากเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้จะมีแค่คันเร่งกับ เบรกเท่านั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเหยียบคลัตช์ สำหรับเริ่มต้นเนี่ยเราต้องรู้จากก่อนว่าแต่ละเกียร์เนี่ยมันเข้าตำแหน่งอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมกัน สำหรับการเข้าเกียร์นะครับ ก็คือ เราต้องซ้อมก่อนนะว่าเกียร์มันเข้ายังไงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บของก่อน เกียร์หนึ่งนะครับเกียร์หนึ่งก็คือผลักไปทางซ้ายยกขึ้นครับ เกียร์สองตบลงมาเป็นเกียร์ว่างก่อนนะครับเกียร์ว่างดูยังไงเกียร์ว่างคือผลักซ้ายผลักขวาได้นะครับเกียร์สองหักซ้ายดึงลงนะครับ อย่างนี้ครับถ้าเข้าเกียร์แล้วมันจะขยับไปไหนไม่ได้เกียร์สามครับ มาที่เกียร์ว่างก่อนแล้วก็หักขึ้นไปข้างบน เกียร์สี่ดึงลงมาตรงๆเลยครับนี่คือเกียร์สามเกียร์สี่นี่เข้าง่ายมากนะครับเกียร์ห้าผลักไปเกียร์ N แล้วก็ ดันไปทางขวาผลักขึ้นบน อันนี้คือเราต้องฝึกให้คล่องนะครับฝึกให้คล่องก่อนแล้วก็เกียร์ถอยนะครับเกียร์ถอยก็คือ ผลักมาด้านขวาแล้วก็ดึงลงนะครับสำหรับรถ5เกียร์นะครับแค่นี้เองครับผม step ต่อมานะครับนั่นก็คือการออกตัว ครั้งแรกนะครับโดยที่เราไม่ต้องเติมคลัตช์เร่งนะครับเราแค่เหยียบคลัตช์เข้าเกียร์หนึ่งแล้วก็ปล่อยคลัตช์ไหลนะครับ step นี้ไม่ยากเลยเดี๋ยวเราไปชมกันว่าทำอย่างไรครับ วิธีการนะครับก็คือเหยียบคลัตช์ลงไปครับ หลังจากนั้นนะครับเข้าเกียร์หนึ่งครับผลักมาทางซ้ายดันขึ้น หลังจากนั้นเราค่อยๆปล่อยคลัตช์ออกมา จนรู้สึกว่าเครื่องยนต์เริ่มสั่นนะครับ แล้วเราก็ปล่อยเบรกครับ ค่อยๆปล่อยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยอันนี้คือรถเริ่มไหลแล้วนะครับ ถ้าดูจากด้านข้างนะครับ เนี่ยแล้วผมก็ปล่อยสุดครับ นี่คือ step การเริ่มต้นออกตัวนะครับ ฝึกการออกตัวแบบนี้ก่อน พอจะหยุดนะครับ ก็เหยียบคลัตช์ลงไป พร้อมกับเบรกนะครับ แล้วก็ อย่างนี้ครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ เริ่มต้นใหม่ มันดูกล้องบังหรือเปล่านะครับ นี่ก็เดี๋ยวผมไปถอยใหม่นะครับ อันนี้คือเราจะไม่ต้องเติมคลัตช์เร่งนะครับ step นี้ ฝึกให้คล่องก่อนในการออกตัว ด้วยเกียร์หนึ่ง เพราะว่าบางคนเนี่ยออกตัวเกียร์หนึ่งชอบดับนะครับเริ่มใหม่นะครับ เหยียบคลัตช์ลงไปครับผลักไปทางซ้าย เข้าเกียร์หนึ่งครับ ค่อยๆปล่อยคลัตช์ออกมาครับ ไม่ต้องปล่อยสุดครับ พอเริ่มสั่นเราก็ปล่อยเบรกครับ รถจะเริ่มเคลื่อนหลังจากนี้เราก็เหยียบคลัตช์ไว้ หรือปล่อยคลัตช์ก็ได้ รถไม่ดับครับ ทีนี้พอเราจะหยุดครับ เหยียบคลัตช์ลงไป แตะเบรกครับ แล้วก็ เข้าเกียร์ว่างครับผม ฝึกตรงนี้ให้คล่องก่อนนะครับ พอคล่องแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไป step ถัดไปนั่นก็คือ การ เหยียบคันเร่งครับ แต่ว่าเหยียบคันเร่งนี้จะเริ่มแค่เกียร์หนึ่งก่อนนะครับ step ถัดมาครับ จะเริ่มเหยียบคลัตช์เร่งแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะ ไปแค่เกียร์หนึ่งนะครับ ก็ เหยียบคลัตช์ลงไปครับ เข้าเกียร์ ค่อยๆปล่อยคลัตช์ครับ จนรถเริ่มสั่นนะครับ หลังจากนั้น เราก็ปล่อยเบรกครับ พอรถไหลเสร็จเหยียบคันเร่งเติม แล้วเราก็ปล่อยคลัตช์ออกมาช้าๆนะครับ กดเบาๆก่อน กดเบาๆก่อนนะครับ พอจะหยุดก็เบรกเหยียบคลัตช์นะครับ หลังจากนั้นก็เข้าเกียร์ว่างแล้วก็ เสร็จเรียบร้อยครับ เข้าเกียร์ว่างเสร็จใช่ไหมถอยมา อันนี้ผมไม่ได้ลองทางไกลนะ ผมลองแค่หน้าบ้าน ในการทำคลิปวันนี้นะครับ ก็จะ ไม่ได้อะไรมาก เดี๋ยวผมขอไปทางนู้นนะอ้อมไปสักนิดนึง โอเค ทางนี้ก็น่าจะยาวกว่านะครับ เดี๋ยวเราเริ่มใหม่นะครับ อันนี้คือจะเป็นการ เหยียบคันเร่งนะครับ โอเคครับ เริ่มไปด้วยกันครับ เหยียบคลัตช์ครับ แต่เท้ายังเหยียบเบรกอยู่นะครับ ต้องเหยียบเบรกทุกครั้งที่รถจอดครับ จากนั้นผลักไปเข้าเกียร์หนึ่งครับ ค่อยๆปล่อยคลัตช์ครับ จนรู้สึกว่ารถเราเริ่มสั่น จากนั้นปล่อยเบรกครับ พอรถเริ่มไหลนะครับ เติมคันเร่ง แล้วค่อยๆปล่อยคลัตช์ออกมาแบบนี้ครับ เพียงเท่านี้ก็รถก็จะไม่ดับแล้วนะครับ ในการออกตัวเกียร์หนึ่ง ซึ่งมันจะเป็นปัญหามากสำหรับมือใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่เกียร์2เลย ตอนนี้อยู่ที่เกียร์หนึ่งก่อนนะครับ ไม่รู้จะเข้าเกียร์2ได้ไหม เพราะว่า ซอย อันนี้ชะลอครับ ชะลอก็คือเหยียบคลัตช์ลงไปโดยที่ผมยังอยู่เกียร์หนึ่งนะ แล้วก็แตะเบรกร่วมนะครับ อันนี้ปล่อยไหลนะครับ คลัตช์ผมเหยียบไม่สุดนะ เหยียบแค่กลึงหนึ่งเท่านั้น แล้วปล่อยเบรกครับ ค่อยๆปล่อยเบรกครับ นี่เห็นไหม ปล่อยไหลเลย ไม่ต้องกลัวดับครับบางคนความเชื่อดั้งเดิมนี่ก็คือว่าถ้าไม่เหยียบคลัตช์จะทำให้รถดับพอปล่อยไหลแบบนี้เราอยากเติมคันเร่งก็ได้ครับเนี่ยผมเติมแล้ว ผมเหยียบคันเร่งไปก็เหยียบได้ไม่ดับพอเราจะเจอแยกนะครับก็เหยียบเบรกเหยียบคลัตช์นะครับ แล้วก็มองว่ารถมาไหมรถไม่มาแล้วก็ไปครับ รถมอเตอร์ไซค์ โอเค ค่อยๆออกตัวครับตอนนี้ก็ผมจะเลียเบรกไปด้วยพร้อมกับ เหยียบคลัตช์นะครับโอเคทีนี้จะไปเกียร์2นะครับปล่อย พอได้รอบนะครับก็เหยียบคลัตช์ลงไปเข้าเกียร์2ปล่อยปล่อยช้าๆแตะเบรกครับ แบบนี้ครับเราจะไปเกียร์3นะครับเริ่มอีกนะครับ เกียร์3พอได้รอบเสร็จเหยียบคลัตช์ครับปล่อยคันเร่ง เข้าเกียร์3แล้วก็ปล่อยคลัตช์เติมคลัตช์เร่งครับมันจะเป็น step อย่างนี้ครับก็คือ เหยียบคลัตช์เปลี่ยนเกียร์ปล่อยคลัตช์เติมคลัตช์เร่งนะครับจำ step นี้ไว้นะครับผมเข้าแค่3เกียร์พอนะ โอเคเดี๋ยวผมจะกลับบ้านแล้ว คลิปนี้จะไม่ยาวมากนะครับแต่ถ้าใครสงสัยก็สามารถที่จะ สอบถามผมเข้ามาได้นะว่า สงสัยตรงไหนทำไมออกตัวดับอยู่หรือเข้าอะไรยังไงนะครับอันนี้ก็เรียบร้อยครับ อย่างนี้เห็นไหม เสร็จแล้ว ง่ายๆนี่เข้าเกียร์ว่างแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะสอนวิธีแบบว่าคุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเวลาที่จอดติดไฟแดง จอดติดไฟแดงกำลังรอเลี้ยวทำไมเราถึง ไหลได้เรื่อยๆนะครับมันเกิดจากวิธีไหนยังไงเพราะว่าตอนแรกที่ผมขับนี่ผมโคตรสงสัยเลยว่ามันทำยังไงอ่ะก็คือค่อยๆไหลค่อยๆไหลนะครับมันเกิดจากการที่เราเนี่ย เข้าเกียร์หนึ่งแล้วก็เลี้ยงคลัตช์นะครับก็คือปล่อยคลัตช์ออกมาสักครึ่งหนึ่ง แล้วพอนั้นก็มันจะรถไหลไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วก็ใช้ร่วมกับเบรกไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะเป็นการไหลของรถเดี๋ยวเราไปชมกัน เดี๋ยวเราไปเจอ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เทคนิคปล่อยไหลนะครับกรณีที่จอดติดไฟแดงแล้วมันค่อยๆไหลค่อยๆไหลหรือจังหวะที่เรากำลังจะเลี้ยวแล้วมันต้องไหลไปช้าๆมันทำยังไงมันเกิดจากการที่ step เริ่มต้นนั่นแหละครับมันก็คือการอย่างนี้ครับเข้าเหยียบคลัตช์นะครับ เข้าเกียร์หนึ่ง หลังจากนั้นครับค่อยๆปล่อยคลัตช์ออกมา พอนั้นก็ปล่อยเบรกครับเนี่ยมันจะเริ่มไหลแล้วเห็นไหม มันเริ่มไหลแล้วแล้วทีนี้เกียร์หนึ่งเนี่ยมันสามารถที่จะควบคุมความเร็วได้โดยการที่เราเหยียบคลัตช์ลงไปนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่อะไรล่ะมันไม่ใช่สำหรับการลงเขานะลงเขาเนี่ยคลัตช์ห้ามเหยียบนะเพราะว่าถ้าเหยียบคลัตช์ปั๊บเนี่ย รถมันจะไหลลงอย่างเร็วเลยมันจะไม่มีการชะลอด้วยเกียร์นะครับอันนี้คือผมเข้าเกียร์หนึ่งแต่คันเร่งครับ ก็ไปช้าๆฝึกคล่องๆก่อน ถ้าสมมติมือใหม่เนี่ย ยังไม่ต้องรีบร้อนครับก็คือเข้าซ้อมที่สนามถนนหมู่บ้านที่ไม่มีคนก่อนนะครับแล้วค่อยๆขับนะครับ ทีนี้ผมจะเลี้ยวนะจะเลี้ยวก็ต้องชะลอใช่ไหมพอจะชะลอเสร็จก็เปิดไฟเลี้ยวก่อนนะเหยียบคลัตช์ลงไปครับ แล้วก็ แตะเบรกครับ ดูว่ามีรถไหมอันนี้ผมจะเข้าเกียร์2ในการเลี้ยวนะครับ พอไม่มีก็เลี้ยวไปครับ ปล่อยคลัตช์แล้วก็วิ่งไปเลยครับทีนี้ เห็นไหมครับเกียร์2เนี่ยผมก็ไม่ต้องแตะคันเร่งก็ได้เนี่ยปล่อยไหลเลย คุณเห็นไหมว่ารถมันไหลอยู่โดยที่ผมไม่ต้องแตะคันเร่ง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเผื่อเป็นประโยชน์กับ ท่านที่กำลังฝึกขับรถครับ อาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะครับ ก็เป็นการ สอนเบื้องต้นที่คิดว่าน่าจะเพียงพอต่อการที่จะ นำไปฝึกซ้อมในการขับรถนะครับบางท่านอาจจะบอกว่าขับออโต้ง่ายๆเลยไม่เห็นต้องมาฝึกอะไรอย่างนี้ คือบางทีเนี่ยมันมีความจำเป็นที่เราจะต้องขับเกียร์ธรรมดา ถ้าเกิดเราไม่ฝึกเลยเนี่ยแล้วเราไปฝึกออโต้อย่างเดียว พอเรามาเจอเกียร์ธรรมดาเนี่ย เราเข้าเกียร์ไม่เป็นครับ ผมบอกเลยว่ายังไงก็ขับไม่ได้ ถ้าไม่เคยนะ ถ้าไม่เคยขับออกตัวดับแน่นอนเกียร์หนึ่งนะครับ ก็หากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามYouTube แบกเลนเดินทางด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ